คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย D24 Coffee กาแฟที่กินแล้วดี 24 ชั่วโมง ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ เวลาทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ มาสายแรกวันนี้คุณภูฮะ ไม่ต้องปรับโหมดความรู้สึกกันแล้วมะเข้าสู่สายแรกกันดีกว่า ในค่ำคืนนี้ กับคุณภูครับ สวัสดีครับคุณภูครับ
ครับสวัสดีครับน้องแบงค์ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ภูวันนี้มากับเรื่องรำพึงนึกถึงแม่
ครับผม
โอ้เรื่องราวนี้ย้อนกลับไปนานเป็นเรื่องราวฝากเล่าเนาะที่ได้รับฟังมาแล้วมันน่าสนใจนะครับพี่ภู
ครับผม
นะถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม ได้เลยครับเปิดรายการคืนเผาผีให้กับแบงค์หน่อยในค่ำคืนนี้ครับ
ครับผมก็สวัสดีน้องแบงค์แล้วก็
สวัสดีครับ
ชาวฮูกฝ่ายทุกท่านด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะครับผมยังไงก็ฝากทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมเดินทางไปไหนมาไหนก็ ให้ปลอดภัยทุกท่าน
ครับ
นะครับผม
ครับ
ครับผมสำหรับสายแรกวันนี้นะครับผมจะเล่า จริงๆแล้วเนี่ยทุกวันนี้มันกลายเป็น เรื่องปกติหรือว่าเป็นเรื่องที่แบบ ผมต้องถามคนใกล้ชิดเกือบทุกคนเลยนะครับผมนะฮะในการที่จะไปเจอใครก็แล้วแต่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางครั้งเขาเจอเหตุการณ์อะไรที่มันแบบ ครั้งหนึ่งในชีวิตหรือเขาไม่มีโอกาสเล่าหรืออะไรยังไงผมก็จะพยายามถามเก็บทุกคนจนได้เรื่องมาประมาณสัก 2-3 เรื่องนะส่วนเรื่องของตัวเองหมดแล้วตอนนี้ไม่มีเลย
ครับ
นะครับแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ น้องที่รู้จักกันนะฮะน้องเขาจะทำงานศิลปะอะไรพวกนี้ฮะ
ครับ
นะครับเป็นน้องสาวคนหนึ่งชื่อว่า น้องพึ่งน้องพึ่งก็อายุประมาณ40กว่าแล้วนะครับผม
ครับ
พอไปเจอกันเสร็จเนี่ยน้องก็เลยเล่าประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต นะครับผมน้องบอกว่าย้อนไปเมื่อประมาณ38ปีที่แล้ว ตอนนั้นน้องอายุ9ขวบ นะครับขออนุญาตเล่าเลยนะครับผม
ได้เลยครับคุณภู
โอเคครับผม ก็น้องบอกว่าสมัยนั้นนะครับ อุปกรณ์ต่างๆหรือว่าอะไรพวกนี้การ เดินทางการอะไรทุกอย่างสมัยเมื่อก่อนเนี่ย มันยุ่งยากมากซึ่งเรื่องนี้มันเกิดขึ้น ในจังหวัดหนึ่งในภาคอีสานเรานี่แหละนะครับเป็นประสบการณ์จริงของน้อง ในวัย9ขวบนะครับผม
ครับ
น้องบอกว่าตอนนั้นน่ะ น้องอ่ะมีพี่น้องทั้งหมดก็คือ3คนซึ่ง3คนเนี่ยเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลย นะครับผมห่างจากน้องประมาณปีต่อปีอะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็
ครับ
พ่อแม่ของน้องเนี่ย มีอาชีพหลักอยู่อย่างนึงก็คือเป็นพ่อบ้านแม่บ้านของข้าราชการทั่วไป ข้าราชการสมัยเมื่อก่อนที่แม่ของน้องพ่อน้องทำเนี่ยก็จะเป็น ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เกี่ยวทำ ดูแลเกี่ยวกับกรมทรัพยากรน้ำอะไรประมาณอย่างนี้ครับผม
ครับ
ทีนี้ สมัยเมื่อก่อนเนี่ย ด้วยว่าเวลาเจ้านายหรือว่าคนที่แบบมีความแบบรักใคร่กันหรือว่าดูแลกันดีเนี่ยส่วนมากเวลาไปข้าราชการหรือว่าไปอะไรต่างจังหวัดหรือว่าไปที่อื่นๆ ไกลๆสัก 2-3 เดือนอะไรเงี้ยส่วนมากเขาจะเอาคนที่รู้จักไป นะครับ ทีนี้ ตอนนั้น น้องพึ่งบอกว่า ก่อนที่แม่จะไปราชการต่างจังหวัด แม่น่ะได้นำกุมาร2องค์มาไว้ที่บ้าน ซึ่งบ้านของน้องเนี่ย ก็จะยกสูงยกอะไรฮะข้างล่างก็จะเป็นพื้นแบบธรรมดาเป็นบ้านนอกทั่วไปฮะแล้วก็จะยกสูงนะครับเป็นบ้านเป็นชั้นแบบนี้ แล้วทีนี้ ตั้งแต่ แม่ของน้องพึ่งเนี่ยเอากุมารมาไว้ที่บ้านเนี่ยแม่เขาก็จะ เลี้ยงทุกวัน คือพูดง่ายๆปกติแล้วเวลาเรา ไหว้พระหรืออะไรส่วนมากเขาจะเป็นวันพระวันอะไรแต่ว่าแม่ของน้องพึ่งเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ชอบไหว้กุมารทั้งสองเนี่ยทุกวันทุกวัน
ครับ
ทุกวันจนแบบว่าไม่ขาด นะครับจนวันหนึ่ง แม่ของน้องพึ่งเนี่ย ไปราชการกับเจ้านายที่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์3 เดือนไปทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะ3 เดือนก็ปล่อยให้น้องพึ่งเนี่ยกับพี่สาว2 คน ไว้กับ ตากับยายอยู่ที่บ้าน
ครับ
ทีนี้ ตั้งแต่แม่ของน้องพึ่งไปอ่ะ ประมาณอาทิตย์แรกมันก็ไม่เป็นไรแต่พอเริ่มเข้าอาทิตย์ที่2เนี่ย จู่ๆช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่บังเอิญน้องพึ่งอ่ะไม่สบาย
ครับ
แต่ขณะที่ไม่สบายสมัยเมื่อก่อนเนี่ยการไปหาหมอก็จะยากนิดหนึ่งก็ต้องรอพ่อแม่หรืออะไรไปทีนี้พอน้องไม่สบายด้วยอายุ9 ขวบแล้วก็พี่สาวอะไรเงี้ยก็ อาศัยว่า ตากับยายเนี่ยก็ ป้อนยาป้อนอะไรปกติก็เลยจะไม่ได้ไปหาหมออะไรนี่ฮะ
อืม
ทีนี้บังเอิญว่าไข้มันขึ้นสูงมาก
ครับ
จะด้วยเหตุผลนี้หรือเปล่าไม่รู้ทำให้ วันนั้นน่ะ น้องพึ่งบอกว่า พี่วันนั้นน่ะหนูมีความรู้สึกว่า หนูอ่ะ หนาวผิดปกติแล้วก็ตัวสั่นตัวร้อนผิดปกติมากจนความรู้สึกเหมือนตัวเองอ่ะเบลอๆแต่ว่าในความเบลอๆของน้องอ่ะ น้องบอกว่าเหมือนตัวเองอ่ะร่างของตัวเองอ่ะ น้องแบงค์ลองนึกภาพว่าสมมติว่าเราส่องกระจก แล้วบังเอิญตัวเองอ่ะไปอยู่หลังกระจก น้องแบงค์เข้าใจไหมฮะ
เออยังไงไม่เข้าใจครับ
ก็คือว่าเหมือนเราส่องกระจกแล้วเราเห็นตัวเราอยู่ในกระจก
อา
น้องเพิ่งบอกว่าตัวเองอ่ะเหมือนไปอยู่หลังตัวเองอีกทีหมายถึงว่าเห็นตัวเองอ่ะนอนแต่ว่าตัวเองอาจจะอยู่หลังอีกที
โอ้โฮขนลุกเลยว่ะ
ใช่อย่างนั้นจริงๆน้องบอกก็คือ
เหมือนมี โอ้โฮเหมือนมีเราอีกคนหนึ่งซ้อนเราที่อยู่ในกระจก
ใช่ ตอนใช่ใช่เหม
อ๋อื
อนซ้อนอีกทีหนึ่งแล้วน้องบอกว่าตอนนั้นน้องไม่รู้สึกตัวอะไรอีกเลย แล้วพี่สาวทั้งสองคนแล้วก็ตากับยายบอกว่าน้องอะร้องมากร้องอย่างเดียวแล้วใช้คำพูดร้องว่า คิดถึงแม่อยากไปหาแม่
ครับ
ซึ่ง คนที่เล่าให้ฟังก็คือเป็นพี่สาวบอกว่าเสียงน่ะไม่ใช่เสียงน้องพึ่ง ซึ่งน้องพึ่งเป็นผู้หญิงแต่เสียงร้องอ่ะเหมือนเป็นเสียงของเด็กผู้ชายร้องบอกว่าคิดถึงแม่อยากไปหาแม่ร้องทั้งวันแบบนั้นตลอดจนหลับไป
อืม
แล้วน้องพึ่งก็บอกว่าในขณะที่เขาร้องแล้วหลับไปเหมือนตัวพึ่งก็รู้สึกตัวตัวพึ่งก็เข้ามาอยู่ในตัวเองได้อีกเหมือนเดิมเป็นอย่างนี้จนกระทั่ง ไม่หายเป็นอาทิตย์ ทีนี้แม่ พี่สาวของน้องพึ่งอ่ะ สมัยเมื่อก่อนก็เลยเขียนจดหมายจะเป็นลักษณะเป็นโทรเลขเขียนจดหมายเป็นโทรเลขไปหาแม่บอกว่าตอนนี้น้องอาการแบบนี้นะมันไม่สบายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็จะบอกเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง
ครับ
ทีนี้ พอเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังเสร็จเรียบร้อย สมัยเมื่อก่อนเนี่ย เวลาจะติดต่อกันอีกทางหนึ่งก็คือ โทรศัพท์หยอดเหรียญ5 บาท ทุกคนถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนน่าจะพอสัมผัสได้เวลาการที่จะโทรไปหาใครถ้าบ้านใครมี โทรศัพท์ที่หยอดเหรียญอะไรเงี้ยก็จะไปโทรแล้วก็โทรไปบอกแม่แล้วก็ให้แม่ คุยกับน้องพึ่งบอกว่าแม่อยู่นี่นะหนูนี่นู่นนี่นั่นก็คือเป็นจินตนาการของแม่คุยกับเด็ก ตอนนั้นน่ะคือหาทางทั้งหมดแล้วจนไม่รู้สาเหตุว่าน้องพึ่งเป็นอะไร
ครับ
แม่เขาก็เลยอุปโลกว่า น่าจะเป็นกุมารหรือเปล่าซึ่งเข้ามาแฝงร่างของน้องพึ่งในภาวะที่น้องพึ่งไม่สบายอะไรเงี้ยก็เลยพูดไปแล้วค่ะ หนูแม่เองนะอยู่นี่นะเดี๋ยวแม่ก็กลับอีก3 เดือนแม่ก็กลับแล้วอะไรเงี้ยอย่ากวนพี่เขานะอย่ากวนอะไรเขานะอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่ไหมครับน้องแบงค์
ใช่ครับ
จู่ๆจากที่คุยอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ย น้องจากที่เป็นอยู่หายปกติแล้วก็ไม่เป็นอะไรเลยจนน้องทานยาแล้วก็หายเป็นปกติ อันนี้คือเหตุการณ์ที่น้องพึ่งเจอ
อืม ครับ
แล้ว หลังจากนั้นครบ3 เดือน แม่ของน้องพึ่งกับพ่อก็กลับมา ทีนี้กลับมาเนี่ย นะครับพอกลับมานี่แม่ของน้องพึ่งก็ทำพิธีใหญ่เลยนู่นนี่นั่นหาอะไรที่แบบ ให้กุมารทานอะไรปกติอย่างที่เคยทำแล้วก็บอกว่าขอโทษถ้าอะไรไม่ได้ไปเพราะว่าด้วยเหตุว่า สาเหตุที่ไปเพราะว่าไปกระทันหันอะไรประมาณนี้ก็เลยไม่ได้สั่งแก่หรืออะไรต่างๆบอกลูกบอกหลานให้ดูแลประมาณอย่างนี้ก็เลยไม่ได้ทำนะครับ ทีนี้เล่าต่ออีกทีหนึ่งว่าหลังจากที่ น้องพึ่งตอนนั้นนะแม่เขายังไม่มาแล้วนะแม่เขายังอยู่แต่ว่าเขายังไม่มาแต่พี่จะกลับไปเล่าอีกทีหนึ่งก็คือว่า หลังจากที่น้องพึ่งอ่ะ มีเหตุการณ์ตั้งแต่วันนั้นน่ะ มันจะมีเหตุการณ์แปลกๆเข้ามาอยู่เรื่อยซึ่งเหตุการณ์แปลกๆที่น้องพึ่งสัมผัสได้ก็คือว่า ทุกครั้งเวลาที่แม่ไม่อยู่ นะครับแม่ไปราชการไม่ว่าจะเป็น เดือนหรืออาทิตย์2 อาทิตย์ก็แล้วแต่เนี่ย มันจะมีเหตุการณ์อยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าจะมีคนวิ่งอยู่บนบ้าน
ครับ
ปกติแล้วอ่ะน้องพึ่งเป็นคนไม่กลัวผีก็จริงอะนะฮะแต่ว่าเวลาอยู่กลางวันหรืออะไรเนี่ยเวลาไม่มีผู้ใหญ่อยู่ก็น้องก็จะไม่ยอมอยู่บนบ้านก็จะอยู่ข้างล่างกับพี่สาวอะไรพวกนี้ แต่ทุกครั้งที่อยู่บนบ้าน ก็ จะได้ยินเสียงของเด็กอะวิ่ง ซึ่งบ้านสมัยเมื่อก่อนอ่ะน้องแบงค์
ครับ
พื้นไม้พื้นอะไรพวกเนี้ยเขาจะตีตะปูแต่ว่าพอตีตะปูพอนานๆไปตะปูมันก็จะมีการแบบว่าขยับได้นะครับผม
ครับ
ลักษณะการวิ่งการอะไรเนี่ยมันจะเหมือนแบบ สัมผัสได้นะว่าข้างบนมันมีคนอยู่ นะครับ
อืม
อีกครั้งหนึ่งก็คือพี่สาวก็ไม่เชื่อว่ามันมีเหตุการณ์หรือว่ามีใครอยู่หรืออะไรสักอย่างอยู่
ครับ
ด้วยวันนั้นน่ะมันเป็นวันที่วันหยุดของเด็กนักเรียนฮะทั้งน้องพึ่งแล้วก็พี่สาวก็หยุดอยู่บ้านแล้วก็อยู่ข้างล่างทั้งหมดเลย วันนั้นมันเป็น วันเสาร์แล้ว พี่สาวอ่ะสองคนเจอเป็นครั้งแรกว่าสิ่งที่น้องพึ่งพูดนั้นคือความจริงก็คือว่า จากที่นอนเล่นอยู่ข้างล่างมีแค่มีอะไรอยู่ข้างล่างจากนอนเล่นอะไรพวกนี้ฮะจู่ๆนะครับ ข้างบนบ้าน มีขาของเด็กห้อยลงมา
อือฮึ
สองคน
อื้อฮือ2คน
ครับกลางวันเนี่ยกลางวันเป็นช่วงแบบโพเพอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนมากต่างจังหวัดเนี่ย กลางวันหรืออะไรเงี้ยส่วนมากจะเงียบมันจะไม่ค่อยมีใครอยู่เท่าไหร่แต่ว่าวันนั้นน่ะน้องบอกว่าอันนี้หนูเห็นตามตาแล้วเห็นกับตาแล้วหนูไม่ได้เห็นคนเดียวด้วยนะพี่สาวก็เห็น
เออมีพยาน
ทุกครั้งที่มีความรู้สึกก็คือเหมือนว่ามีคนอยู่บนบ้านวิ่งวิ่งอันนั้นอ่ะ เหมือนเราจินตนาการหรือว่าไม่รู้แต่ว่าอันนี้คือเห็นจริงๆก็คือมีเด็กสองคน เอาขา นั่งเหมือนห้อยขา
อืมๆครับ
เชื่อไหมครับน้องแบงค์บอกว่าตอนนั้นนะพี่หนูนะ
ครับ
ขยี้ตาแล้วกรีดร้องเลยนะว่าโอ้เสียงอะไรพวกนี้แล้วก็เรียกตาเรียกยายมาดูแล้วว่ามีคนอยู่มีเด็กอยู่อะไรเงี้ยจู่ๆขานั้นก็หายแล้วก็หายไปเลยแล้วก็วิ่งเหมือนมีเด็กวิ่งก็หายไปเลย
ครับ
น้องก็เลยมาเล่าให้กับตากับยายฟังอะไรพวกนี้ เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่น้องอ่ะเห็นบ่อยๆแล้วก็เห็นเป็นประจำกับอีกเรื่องนึง นะครับ น้องพึ่งเนี่ย เป็นคนที่ชอบทำการบ้านตอนกลางคืนเวลาครูให้การบ้านมานะครับ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยไฟฟ้าเนี่ย ก็จะไม่ค่อยมีวิธีการของเขาสมัยเมื่อก่อนก็คือจะเป็นการจุดตะเกียง นะครับ
อืม
แล้วจุดตะเกียงเนี่ยเวลาทำการบ้านประมาณสัก6 โมงทุ่มนึงอะไรเงี้ยก็จะ ทำการบ้านก็นั่งไปเรื่อยๆอะไรพวกนี้แต่ทีนี้มันจะมี เขาเรียกว่ามีกระจกอยู่ข้างหน้า ซึ่งกระจกเนี่ยก็คือทุกคนในบ้านก็จะส่องอยู่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วฮะทีนี้น้องอ่ะก็มาทำการบ้านอยู่ แต่ขณะที่ทำการบ้านอยู่เนี่ย น้องบอกว่า น้องอ่ะสายตาน้องอ่ะ เหมือนมีใครอ่ะจ้องมองอยู่ข้างหลังซึ่งข้างหลังมันเป็นตู้เสื้อผ้า แต่การมองข้างหลังเนี่ยมันเป็นมองลักษณะก็คือ มีเด็กสองคนมอง เด็กอีกคนนึงอ่ะ จะเป็นเด็กที่แต่งตัวแบบเหมือนท่านขุนเหมือนคนโบราณเหมือนแบบแต่งชุดแบบอย่างดีมากเหมือนนายเหมือนอะไรสักอย่างแต่เด็กอีกคนนึงอ่ะจะเป็นลักษณะคือเด็กที่ น่ารักน่ารักแล้วก็ แต่งตัวปกติธรรมดาเหมือนเด็กทั่วไปนะครับ
อืม
แต่น้องบอกว่าเด็กที่แต่งตัวดีๆแล้วก็เหมือนกับ ท่านขุนอะไรพวกเนี้ย ส่วนมากเขาจะมาแกล้ง
เออ
ลักษณะการแกล้งของเขาก็คือน้องบอกว่า พี่เชื่อไหมดินสอน่ะจากที่หนูเขียนอยู่เนี่ยหนูวางดินสอไว้ พี่เชื่อไหมหนูไม่รู้ว่าหนู ทำหายหรืออะไรไม่รู้จู่ๆดินสอที่กำลังเขียนอยู่เนี่ย มันหาย
ครับ
ซึ่งการหายคือเราเอาวางไว้เนี่ยก็คือรู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ซ้ายอยู่ขวาอะไรบางอย่างแต่การหายก็คือหนูนั่งอยู่กับที่แต่การที่เราไปเจอ ดินสอมันไปอยู่หลังตู้
อ๋อ ย้ายที่
มันเป็นแบบนี้ไงใช่มันคือมันย้ายที่จากอีกที่หนึ่งไปที่หนึ่งซึ่งมันไกลแต่ถ้ามันลักษณะอยู่ใกล้ๆแล้วมันมีการกลิ้งไปอย่างนี้มันยังพอเข้าใจได้ว่าเราอาจจะพลาดแต่ว่าการหายของอุปกรณ์ที่น้องทำเนี่ยมันไปอยู่หลังตู้
อืม
ซึ่งที่น้องบอกว่าอยู่หลังตู้เนี่ยเพราะว่าน้องอ่ะมีกระจกอยู่แล้วมันเหมือนแวบๆเหมือนมีเด็กอ่ะวิ่งผ่านแต่การเล่นของเขาก็คือเหมือนเขาวิ่งผ่านวิ่งอะไรตรงเนี้ย นะครับแต่น้องบอกว่าเด็กสองคนเนี่ยอีกคนหนึ่งอ่ะจะชอบแกล้งแต่อีกคนหนึ่งอ่ะจะชอบช่วยเหลือเราบอกงี้นะ
อืมครับ
ครับผมนี่ก็คือเหตุการณ์ที่น้องเพิ่งเจอบ่อยๆเจอแบบนี้บ่อยๆจนแบบว่าเรียกว่าเป็นเรื่องปกติจนน้องไม่กลัว
ครับ ครับ
น้องก็เอาทุกอย่างที่มีเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย เล่าให้แม่ฟังและให้พ่อฟังให้ทุกคนฟังในบ้านหมดเลยว่ามีเหตุการณ์ประมาณอย่างนี้ทุกคนก็จากที่ไม่เชื่อแม่จากที่ไม่เชื่อก็เริ่มที่จะเชื่อเฮ้ยสิ่งที่ลูกเจอหรือว่าที่เราว่าอยู่ประจำเนี่ย น่าจะเป็นน้องกุมาร
ครับ
อะไรอย่างนี้ครับผม
ครับ
โอเคผ่านไปสำหรับเรื่องของน้องผึ้ง ทีนี้ผมจะมาย้อนกลับมาอีกทีนึงว่าเป็นเรื่องของแม่ของน้องผึ้ง
ครับ
ว่าไปเอากุมารทั้งสองเนี่ยมาได้อย่างไร
อาครับ
จำที่ผมเล่าให้ฟังได้ไหมฮะว่าแม่ของน้องผึ้งเนี่ย เป็น แม่บ้านของข้าราชการ
ครับ
ทีนี้ข้าราชการท่านผู้ใหญ่พวกเนี่ย ท่านเป็นคนที่ ถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนเหมือนลักษณะว่า ข้าราชการบางคนหรือว่าคนที่แบบชอบ สิ่งเรียกว่า มหาเสน่ห์หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่รู้นะฮะคือ เวลาไปอยู่ไหนหรืออะไรยังไงเนี่ยเหมือนต้องการที่จะให้เราอะ พูดจากับนายกับอะไรเนี่ยให้มันมีความรู้สึกว่าเขารักเราเพื่อที่เราจะได้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น
อืมครับ
พอดีนายของแม่น้องผึ้งเนี่ย ได้ไปเอากุมารมาเลี้ยง แต่ว่าการเลี้ยงของท่านเนี่ยท่านก็แบบคือเลี้ยงด้วยความแบบว่าอยากให้มาช่วยเหลือการงานหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเมตตามหานิยมไม่รู้แต่ว่าด้วยท่านมีงานเยอะอะไรเยอะแล้วท่านไปออกราชการตรงนี้เนี่ยอะไรบ่อยๆอย่างเงี้ย ท่านก็เลยไม่มีเวลาที่จะดูแล ก็เลยฝากให้แม่น้องผึ้งเนี่ย เอามาดูแลให้หน่อยนึงเห็นว่าแม่น้องผึ้งเนี่ยเป็นคนที่ชอบแบบไหว้พระนู่นนี่เอาแบบของขึ้นอะไรตรงนี้ทำความสะอาดหิ้งบูชาพระอะไรบ่อยๆก็เลยมีความรู้สึกแม่ของน้องผึ้งเนี่ยน่าจะดูแลดีหรือจะ
อืม
ดูแลกุมารได้ดีกว่าก็เลยฝากแม่น้องผึ้งเอาไว้ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่แม่น้องผึ้งเอากุมารมาไว้
ครับ
ครับอีกกุมารอีกตนหนึ่งซึ่งแม่น้องผึ้งเอามาก็คือ คนที่เป็นพนักงานในบ้านด้วยกันน่ะจะมีอยู่สองคนอยู่สองครอบครัวบังเอิญมันมีอยู่ครอบครัวหนึ่งก็คือ เป็นเพื่อนกันแล้วเป็นผู้หญิงแล้วบังเอิญเขาท้องแล้วเขาอ่ะ ตกเลือด แท้งน้อง นะครับสมัยเมื่อก่อนเนี่ยการแท้งการอะไรเนี่ย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบ คือรับไม่ได้หรืออะไรเงี้ยฮะทีนี้ สมัยเมื่อก่อนเวลาแท้งหรืออะไรเนี่ยเขาจะนิยมเอาเด็กเอากุมารเนี่ยไปฝัง ทีนี้เพื่อนของแม่น้องพึ่งเนี่ยเขาก็เลยฝากให้แม่ของน้องพึ่งเนี่ย เอาเด็กคนนี้ไปฝังให้ฉันหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยพอดีฉันน่ะเจ็บท้องแล้วก็ ทำอะไรมันก็ไม่ค่อยสะดวกอะไรเงี้ยเขาก็เลยฝากให้แม่น้องพึ่งเนี่ยเอาไปฝังให้หน่อย ทีนี้แม่น้องพึ่งก็โอเคในเมื่อเป็นเพื่อนกันก็เลยเอากุมารเอาเด็กเนี่ย
ครับ
ไปฝัง
ครับ
แต่ขณะที่อุ้มไปเนี่ยเด็กก็ออกมาแบบน่ารักเลยนะแบบครบทุกอย่าง32ประการทุกอย่างเลยน่ารัก ขณะที่กำลังจะไปฝังเนี่ย ในความรู้สึกของคนที่แบบ มีเมตตาแล้วก็ชอบเด็กบังเอิญเด็กคนนี้มันน่ารักก็เลย ก่อนที่จะฝังแม่ของน้องพึ่งก็เลยบอกว่าหนูขอให้หนูไปเกิดเป็นเทวดาไปเกิดกับลูกคนมีคนนั้นคนร่ำคนรวยนะถ้าไม่มีโอกาสไปเกิด หนูมาเกิดเป็นแม่เป็นลูกของแม่นะ หนูว่าน่ารักหนูแม่อยากได้หนูมาเกิดเป็นลูกของแม่
อืม อืม
เสร็จแล้วก็แม่น้องพึ่งก็เลย ฝังเด็กคนนั้นไป หลังจากที่ฝังเด็กเนี่ยไป อาทิตย์แรกมันก็ไม่เป็นไร แต่พอเริ่มเข้าเดือนที่2เดือนที่3แม่น้องพึ่งบอกว่า มาเข้าฝันเหมือนมีเด็กมาเข้าฝันเป็นอย่างเงี้ย 3-4 ครั้งเป็นเด็กน่ารักมากซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเด็กที่ไหนเป็นเด็กน่ารักมากแล้วก็เข้าฝันในการเข้าฝันบอกว่า หนูขอมาอยู่ด้วยได้ไหม หนูอยากมาอยู่ด้วยแม่เป็นคนที่มีจิตใจดีอยากมาอยู่ด้วย ก็จะเจอแบบฝันแบบเนี้ยบ่อยๆประมาณ 2-3 ครั้ง แต่ด้วยว่าแม่ของน้องพึ่งเนี่ย เขาทำหมันแล้วไงเพราะว่าเขามีลูก3 คนแล้วเขาเลยทำหมันน้องก็เลยมาเกิดไม่ได้ แม่ของน้องพึ่งเขาก็เลยไปปรึกษาอาจารย์คนที่มีรู้เรื่องเกี่ยวกับ กุมารเกี่ยวกับอะไรพวกเนี้ยเขาก็เลยบอกว่า อย่างนั้น เราก็เชิญเขาอะให้มาอยู่ด้วยก็ได้เราไม่รู้ชื่อก็ไม่เป็นไรไปเชิญเขามาแล้วก็นึกถึงเขาแล้วก็ไปหา หุ่นของกุมารเราคิดว่าเราชอบไหนแล้วก็เอามานั่นแหละ
อืม
แม่ของพึ่งเขาก็เลยไปทำพิธีแล้วก็ไปเอากุมารนี้มาก็เลยเอากุมาร2 ชิ้นเนี่ย2 องค์เนี่ยมาไว้ที่บ้าน
ครับ
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับแล้วก็มาทำอย่างเงี้ยแล้วก็เจอเหตุการณ์อย่างที่น้องพึ่งเจอแล้วก็ครอบครัวของน้องพึ่งเจอ
ครับ
นะครับ แล้วก็ มันมีเหตุการณ์ซึ่งน้องพึ่งบอกว่าอันนี้มันเป็นเหตุการณ์ไม่รู้มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าหรือมันเป็นเรื่องที่มีบางอย่าง ทำให้น้องพึ่งอ่ะรู้น้องพึ่งบอกว่า บ้านครอบครัวของน้องพึ่งกับ น้าข้างบ้านไม่ถูกกัน
ครับ
พูดง่ายๆก็คือไม่ค่อยกินเส้นกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ นะครับมีเรื่องกันอยู่อะไรบ่อยๆอย่างเงี้ยฮะวันหนึ่ง น้องพึ่งบอกว่า เขาฝัน ฝันบอกว่าน้าข้างบ้านน่ะ ตกบันได
อือฮึ
ในความรู้สึก น้องก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยแต่ว่า ในฝันน่ะ เหมือนมีเด็กมาบอก คนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งเป็นเด็กที่บอกว่า แต่งตัวเหมือนกับท่านคุณแน่น่ะเด็กคนเนี้ยจะเกเรหน่อย บอกว่าเดี๋ยวน้าเนี่ย จะตกจากบ้าน จะมีเหตุการณ์ทำให้น้าเนี่ยตกเรือนตกอะไรสมัยเมื่อก่อนมันจะเป็นชั้นสูงไงตกเรือน น้องพึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นแค่เรื่องฝันอะไรเงี้ย หลังจาก ที่น้องพึ่งฝันประมาณ 2-3 วันสรุปน้าที่อยู่ข้างบ้านน่ะ ตกบันไดจริงๆ
อืม
การตกบันไดอ่ะ น้องก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าอะไรเงี้ยทำไมจู่ๆน้าก็ตกบันไดเลยอะไรเงี้ยฮะทีนี้ หลังจากที่น้าคนที่อยู่ข้างบ้านตกบันได พึ่งเขาก็เลยไปเล่าความฝันให้พี่สาวแล้วก็คุณแม่ฟังบอกว่า เคยฝันแต่ว่าไม่กล้าบอกใครคิดว่ามันเป็นเรื่องฝันแค่นั้นเองก็เลยไม่กล้าบอกใครว่า น้าเนี่ยจะตกบันไดบ้าน
ครับ
นั่นแหละก็คือเป็นเรื่องของน้องพึ่งที่เจอเหตุการณ์มาแล้วก็ทั้งหมดมันก็จะประมาณนี้ครับน้องแบงค์
ทุกวันนี้ก็น่าจะอยู่ไหม กุมาร
ทุกวันนี้ยังอยู่น้องแบงค์ยังอยู่ครับยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
สององค์นี้
กุมารยังอยู่ทุกอย่างยังอยู่หมดเป็นที่เดิมบ้านทุกอย่างที่เดิมหมดเลย นะครับอยู่จังหวัดหนึ่งอยู่ในภาคอีสานเรานี่แหละ
แล้วเขาก็ เออ หลายคนเลี้ยงกุมารน่ะเอามาเนี่ย
ครับ
ก็ต้องการให้แบบแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรแบบนี้แหละ หลายคนนะฮะ
อืมครับผม
ที่อยากจะเลี้ยงกุมารน่ะแต่มองว่าในเคสของคุณแม่น้องพึ่งเนี่ย
ครับ
คือเขามีความเมตตา พอเขามีความเมตตาเขามีความเมตตาเขาเป็นคนดีมีจิตใจดีอ่ะ
เป็นหลัก
สิ่งที่มาอยู่ด้วยเนี่ยก็เลยแบบ
ครับ
มันดูแบบจะมีแบบมีพลังมีอิทธิฤทธิ์มากยิ่งขึ้นอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของแบงค์นะ พอแบบจิตเขามีความเมตตา
ครับผม
กุมารสององค์เนี้ยต่างที่มาก็จริงแต่อยู่ร่วมกันได้นะ
ใช่ครับ
แต่อยู่ร่วมกันได้แล้วก็ผมว่าเขาก็มาดีแหละ คือถ้าคุณเลี้ยงกุมารนะแล้วเขามีตัวตนจริงๆอ่ะคุณจะต้องยอมรับให้ได้นะว่าคุณจะต้องเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้แหละ
ครับ
เหตุการณ์แปลกๆเหตุการณ์
ครับ
เสียงแว่วเสียงกระซิบอะไรแบบเนี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องปกติที่คนเลี้ยงกุมารจะต้องเจอ
ครับ
แต่หลายคนเนี่ย
ครับ
ที่เอามาเลี้ยงเนี่ยกลับไม่เจอนะ พี่ภู
อืม
บางคนก็กลับไม่เจออะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่เจอก็ได้รับรู้เลยว่า
ครับผม
เรื่องพวกนี้มันมีจริงนะ
ครับ ผมว่าที่น้องพึ่งเจอครั้งแรกที่ว่าน้องพึ่งบอกว่า
อย่างเพื่อน ครับ
หรือว่าพี่สาวน้องพึ่งบอกว่า กุมารเหมือนเสียงของเด็กผู้ชายร้องหาแม่อันนั้นก็คือตั้งแต่เอามาเลี้ยงอ่ะ กุมารมีคนเลี้ยงตลอดมีทุกวันแล้วบังเอิญแม่ของน้องผึ้งอ่ะไปต่างจังหวัด3
แม่ไม่อยู่ไง
เดือนไม่อยู่มันเหมือนเด็กคนหนึ่งอ่ะซึ่งขาดแม่ฮะมันเป็นแบบนั้นผมว่ามันอย่างนี้มากกว่า
เออเขาคิดถึง
พอแม่ของน้องผึ้งอ่ะ ได้คุยโทรศัพท์ได้อะไรน้องผึ้งหายน้องแบงค์คิดดูดิ
ทันทีเลย
หายเลยนะใช่ไม่มีอาการแบบเหมือนเดิมเพ้ออะไรไม่มีเลยหาย
เออ โอ้โฮขนลุกเลยว่ะ
เป็นเด็กปกติหายทานยาปกติหายหมดเลย
เออพอได้ยินเสียงแม่ว่าแม่จะกลับบ้านอีกกี่วันกี่วันอะไรอย่างงี้ก็จบเลย
จบเลยครับจบเลยครับ
โอ้โฮ <chuckles> ขนลุกว่ะเรื่องเนี้ยผมอะเคยคิดจะเลี้ยงผมก็ชอบฟังเรื่องเกี่ยวกับกุมารนะผมอะเคยคิดที่จะเลี้ยงแต่ผมติดอย่างเดียวคือผมกลัว
ครับผม <chuckles> ใช่ไหม
ใช่ ผมกลัวถ้าผม คือเขาไม่รู้ว่าแบบเขาจะมายังไงไง เนาะเราก็กลัวไงแล้วเราแบบเป็นครอบครัวที่อยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับลูกอยู่กับภรรยาอะไรอย่างงี้ด้วยไง
อืม ครับผม
ก็ พอถ้าเรากลัวแบบเนี้ยก็เลยแบบไม่ได้อยากเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตอนฟังต้นคลิปอะผมก็คิดว่าจะเป็นแบบจากวัดหรือว่าพระเกจิดังๆอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าไม่
อ๋อไม่ใช่ครับผม
องค์แรกเนี่ยที่ได้มาจากบ้านข้าราชการเนี่ยอาจจะใช่ก็ได้ เนาะแต่องค์ที่2 ที่
อาจจะเป็นไปได้ครับผม
อาจจะเป็นไปได้นะแต่องค์ที่2ที่มาเนี่ยก็คือโอ้โฮเหมือนมีดวงสัมพันธ์กันเนี่ยชาตินี้อาจจะไม่ได้เป็นแม่เป็นลูกกันแต่ไปเห็นแล้วมันคือมันหากันจนเจออะแล้วก็อัญเชิญดวงจิต
ครับ อืมถูก
เข้ามาอยู่ในรูปปั้นแล้วก็ได้มาอยู่ด้วยกันในชาตินี้แต่เพียงแค่ไม่ได้อยู่ในร่างของมนุษย์นั่นเองอยู่กันคนละภพคนละแบบ
ครับ
โอ้โฮเรื่องนี้ดีว่ะพี่ภู
ครับผม ผม ครับ
ดี
ผมว่าถ้าแม่ของน้องผึ้งอ่ะไม่ทำหมันผมว่าน้องอาจจะมาเกิดก็ได้นะผมว่านะ
ก็ไม่รอดฮะ มาแน่นอนฮะผมว่า
<chuckles> ผมว่าอย่างนั้นแน่นอนนะ
โอ้โฮผมว่ามาแน่นอนฮะมาแน่นอนแต่อันนี้คือมันก็ต้องอิงเกี่ยวกับเรื่องที่มองไม่เห็นแล้วก็
ว่า ครับผม
เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ปัจจุบันด้วยเนาะ ถ้าแบบ
ครับผมใช่ครับ
ไม่มีมดลูกแล้วยังมาเกิดอีกเนี่ยมันไม่ใช่แล้วฮะ
ใช่ครับ
มันไม่ใช่แล้วโอ้โฮ ผมขนลุกว่ะเรื่องนี้พี่ภูแล้วก็ระหว่างพูดคุยกับพี่ภูเนี่ย สัญญาณเนี่ยมันจะถูกแทรกตลอดเวลานะ มันจะดู
อ้าวจริงเหรอน้องแบงค์
ไม่นิ่งใช่มันจะดูไม่นิ่งครับมันจะฟุบ มันจะมีความแบบ แทรกของเสียงสัญญาณตลอดเวลาผมก็ มันอาจจะเป็นสัญญาณที่อยู่ที่นั่นก็ได้
มีส่วนแต่ว่าผมฟังน้องแบงค์เนี่ยชัดแจ๋วมากเลยนะ
แถวๆนั้นน่ะ ไม่มีอะไรแทรกเลยเหรอ
ไม่มีครับไม่มีอะไรเลยให้ตายน้องแบงค์ไม่มีนะไม่มีเลย
นิ่งเลยใช่ไหมเสียงแบบนิ่งเงียบ
ไม่นิ่งหมดเลย
อ๋อเหรอ
นิ่งเลยนิ่งจริงๆให้ตายเลยไม่มีลมไม่มีฝนไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยอากาศดีมากโปร่งเลยฮะ
อ๋อโอเคครับพี่ภู เหรอ แต่ผมได้ยินพี่ภูเนี่ย
ครับ
มีทั้งเสียงเหมือนมีทั้งลมเหมือนมีทั้งมันดูแบบ
อืม เฮ้ยไม่มีน้องแบงค์ไม่มีให้ตายเดี๋ยวผมพูดแบบต่อหน้าเลย
วุ่นวายวุ่นวาย แต่ตอนนี้นิ่งไปแล้ว
เหรอไม่มีไม่มี ครับผม
โอเคไม่เป็นไรพี่ภู <laughs> ไม่เป็นไรขอบคุณมากๆครับพี่ภูสำหรับเรื่องนี้โหเปิดได้ผมสันหลังลุกเลยนะฮะมีอะไรฝาก
ครับผม ครับผม
ให้กับชาวฮุกไฟในค่ำคืนนี้ไหมครับ
อย่างเรื่องของผมผมว่าผมเล่ากับน้องแบงค์บ่อยอะไรเงี้ยแล้วผมก็มีความผูกพันกับ น้องแบงค์กับทีมงานกับชาวผู้ไฟ
โอ้ขอบคุณมากครับครับ
ทีนี้ผมอยากจะฝากนิดนึงได้ไหมนิดเดียวเองก็คือ
ได้เลยได้เลย
เรื่องที่ผมนำมาพูดมาเล่าในวันนี้มันเป็นเรื่องของน้องคนหนึ่งซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงที่
ครับ
ทำงานฝีมือผมอยากจะ ฝากผลงานฝีมือของน้องนิดนึง
ได้ครับ
นะครับผมอย่างน้อยก็น้องนำเรื่องของน้องมาเล่า
ได้เลย
ตอนเนี้ย น้อง ทำ ลวดดัด นะครับผมถ้าใครเข้าไป
อืม
search คำว่าลวดดัดโคราช
ครับ
ตกลงรู้แล้วอยู่ที่ไหน
ครับ
น้องตอนนี้นะครับผมน้องทำลวดดัดเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อา โอ้ เหรอ
นะครับผมลวดดัดนะครับใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้น้องจะทำอยู่3องค์ก็คือ
เออ
พระพุทธรูปก็คือปาง ประสูติตรัสรู้และก็ปรินิพพานตอนนี้น้องทำพระพุทธรูปเป็นปางหน้าปกซึ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยจากลวดดัด
โอ้ครับครับ ทำที่ไหนอะถวายวัดหรือว่าได้รับงานว่าจ้าง
ทำถวายครับ
อ๋อเหรอ
ทำถวายวัดครับผมเพราะว่าน้องไปออกงานเมืองทอง
โอ้สา ธุสาธุ
เรื่องที่ผมเล่าให้ฟังก็คือไปเจอน้องที่งานเมืองทองเนี่ยแล้วก็คุยกันนอนด้วยกันแล้วเราก็คุยกันถามเรื่องน้องก็โอเคเล่าแล้วจู่ๆน้องจากที่เล่าจบกลับไป
เออๆๆๆ ครับ
น้องได้รับออเดอร์จากพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่อยู่ น่าจะเป็นสระแก้วหรือฉะเชิงเทรานี่แหละ
อืม
สั่งให้น้องทำลวดดัดเนี่ยใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่เป็นลวดดัดนะเป็นพระนาคปก
ครับ
นะครับ ผมแล้วก็จะทำเป็นพระ
ครับ
ปางนิพพานแล้วก็ปางตรัสรู้นิพพานแล้วก็ปางประสูติตอนนี้น้องทำเป็นลวดดัดที่เป็นนาคปกใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ทำแล้วเสร็จแล้ว นะครับยังไงก็ฝากผลงานน้องสนใจยังไงหรืออะไรเป็นงาน handmade เป็นงานที่น้องทำเองนะครับฝากน้องนิดนึง
ก็ search เข้าไปที่ไหน
ลวดดัด search เข้าไปใน ข่าวโคราชก็ได้ครับผมเป็นงานลักษณะก็คือลวดดัด พระพุทธรูปใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
เนี่ยอ๋อแบงค์เห็นข่าวแล้วฟ้าส่งเข้ามาแล้วโอ้โฮ เก่งจังวะเก่งมากเลย
เห็นไหมฮะน้องคนนี้นะฮะที่ทำเขาทำแบบเก่งมากแล้วสวยด้วยหน้าตาดีแล้วก็ทำด้วยเขาทำเองนะ
โอ้เก่งมากเก่งมาก
เห็นไหมฮะ
ผมเห็นพระนาคปกแล้วเก่งมากครับ
ใช่ครับ
โอ้โฮเก่งมากเก่งมากครับแล้วก็จะมีผลงานที่เป็นแบบว่า
ใช่ครับใช่ครับนั่นแหละครับ นั่นแหละครับ ถูกใช่ครับเป็นเกี่ยวกับการ์ตูนทั้งหมดใช่
ตัวการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร อ๋อ
ทานฟอร์เมอร์มีหมดครับยังไงก็เข้าไปติดต่อน้องแล้วก็เข้าไปอุดหนุนสินค้าน้องก็ได้อย่างน้อยต่อยอดให้น้องแบบมีอาชีพทำ
เออ
นะครับผม
ลวดดัดโคราชนะ
นี้มันเป็นเรื่องจริง ถูกต้องครับ
ลวดดัดโคราชเออๆอาเอาเข้า
อุตส่าห์ไม่บอกว่าอยู่จังหวัดไหน
ไม่ทันแล้วครับพี่ผมต้องจำเป็นต้องพูดแล้วครับ
ไม่ทันใช่ไหม ครับผมยังไงก็ฝาก
เออถ้าไม่เออๆครับโอ้ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องผึ้งด้วยเก่งมากๆเลยขอบคุณมากๆครับ
ชาวผู้ไปด้วยนะครับผม ครับผม
เดี๋ยวจะได้เข้าไปดูอาจจะไม่อุดหนุนก็ได้แต่เข้าไปดูผลงานนะครับ
ครับผม
พระปางนาคปกเนี่ยเก่งมากจริงๆสวยมาก
อุดหนุนผลดู หน้าปก ครับผมใช่ครับ
อา ขอบคุณมากๆครับพี่ภูครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะช่วงนี้
ครับผม ครับผมยินดีครับน้องแบงค์ขอบคุณมากนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผี ความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกัน ให้มันตายไปตามฉัน